คุณยายคนสวย คุณยายสีทอง
คนสวยกัดมั่ว ระวังมันกัดนะ
คุณยายสีทองอยาก
ไอ้กาแฟน่ะ มันชอบกัดไอ้กาแฟมันเกาะขาแล้วมันกัด
อ๋อค่ะ โอ้
มันเป็นหมาหรือเป็นแมวเนี่ย
ป้าบอกกาแฟเป็นมากแล้วก็นกเป็นคุณยายเนี่ยคุณยายสีทองเนี่ยดูดิ แม่เนี่ย ไม่มองกล้องนะคะคุณยาย คุณยาย
ต้องสายตาเลย สายตาเลย
ดูดิคุณยายเนี่ย แล้วนี่ค่ะคนสวยบุญรอดนี่ บุญรอด บุญรอดเนี่ย บุญรอด บุญรอด มาเรายังสวยเหมือนเดิมนะคะ อากาศแน่นอน บุญรอด บุญรอดครับ บุญรอดครับผม จ้องจ้องจ้องนอนน่ะ อยากอันแค่คุณยายเนี่ย คุณยายไม่มองกล้องเลย คุณยายสีทอง หนูเนี่ยมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน้าคนสวยมองกล้องหน่อยลูกคนสวยเก่งตัวอยู่นะคะ มา ว่าไงลูกว่าไงหนูว่าไงคุณยายว่าไงคะ คุณยาย หันหน้าหนีกล้องละ กาโกวาวับเลย คุณยายยังหน้าบึ้งอยู่เหมือนเดิม ถ้าเขาสวยคนนี้นะคะ
ก็เต้เลยชอบแกง
เป็นไงมาลูกเป็นไงมาโอ้ย
ชอบแกงทองแกงรอด
หนูโดนกาแฟแก้มเหรอคะ กาแฟแก้มหนูเหรอคะเดี๋ยวไม่แจกกาแฟนะลูก อ๋อ เนี่ยดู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 มันดูอยากแกล้งโมล่อนะ ไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขู่ละขู่ละ อยากแกล้งโมล่อนะ
มัน
ไป
ตอบเป็นแดงไง
เนี่ยจบแล้วเนี่ยดอแล้ว
มันรอดอ่ะ ตอบเป็นแดงไง รอสดใสไม่ดีเนี่ยเป็นไรฮะ
จ้อง